คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ การออกกำลังกายเนาะเพื่อรักษาสุขภาพแล้วก็คลายความเครียด ว่าทำไมเราถึงออกกำลังกายไม่ได้เนาะ อืมแล้วก็แบบพยายามแล้วอะ อย่างอื่นนะครับเราอาจจะต้องคิดถึงคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้เนาะมันมีสามอย่างก็คือหนึ่งก็คือสร้างแรงจูงใจก่อนแรงจูงใจก็คือเรามีความชอบในกิจกรรมไหนๆเราจะต้องสามารถที่จะแบบ เอ่อจะจัดการกับมันได้ชอบกับมันอ่าหาสิ่งแวดล้อม หาความถนัด หาอะไรก็ได้ที่มันเรารู้สึกว่าทำแล้วมันมีความสุข ส่วนที่สองก็คือเราอาจจะต้อง สร้างความสม่ำเสมอให้มันเป็นพฤติกรรมแล้วก็เป็นนิสัยประจำเนาะเออเพราะว่าถ้าเราไม่ออกกำลังกายเลยหรือไม่ทำอะไรเลยไม่ได้ทดลองทำเลยอะครับมันก็จะไม่เอ่อกล้ามเนื้อหรือว่าสมองมันจะไม่จดจำสิ่งเหล่านั้นเนาะ สิ่งที่สามก็คือเราให้รางวัลกับมันนะเราอาจจะ ชื่นชมตัวเราเองที่เราสามารถทำสำเร็จวันละนิดวันละหน่อยเล็กๆน้อยๆแล้วก็สร้างความท้าทายไปเรื่อยๆอาจจะหาทานอาหารอร่อยๆหรือมีการได้รับคำชมกับตัวเองอะไรก็ได้นะครับแต่ไม่ต้องถึงกับให้รางวัลหนักเออเป็นหมูกระทะ บุฟเฟต์อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะหนักไปเป็นรางวัลที่เยอะไปนะครับ สุดท้ายนี้เราอาจจะต้อง ออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมที่ปลอดภัยเหมาะสมกับเราระวังการบาดเจ็บหาสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม แล้วก็ไม่อันตรายเนาะ ตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนออกกำลังกายอย่างมีความสุขแล้วก็คลายเครียดได้นะครับลดความกังวลต่างๆมาจากความต้องการของเราอย่างแท้จริงครับ